เลยอุ้ยงานเข้าแล้ว
แล้วมีแค่สิบสี่แผ่นเองว่ามันหายเบ้าหน้าพ่อเลย
กวนตีนไง
ใคร
มึงอะ ต้องมาโหลดซ้ำทรงซ้ำสองกดชี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ค้างอะ
ไม่ค่อย มันโหลดช้าอืม
โอ้ยโอ้ย ทำให้เสร็จลูก
มึง อ้ายมึงมาชวนคุยอะไรกันตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
พ่อไม่ซื้อซัมซุงมาใช้วะ
ไม่มีตังค์
พ่อไปดาวดิ หนูใช้บัตรประชาชนใบเดียว
ไม่เอากูไม่มีเงินเดือน ควาย
เป็นไรหนูยังไม่มีเลยหนูให้ตาบดาวให้
มึงมีผัวไอสัตว์
ระวังไฟนะอย่าเพิ่งเสียบก่อน เอากระดาษมาลองก่อนกล้วย กระดาษที่ปู่มาวางไว้เมื่อกี้เอามาลอง
โอ้โห
เออโอ้ปู่ไม่รู้
ตลอดอ่ะเขาอ่ะ ยาฮู
เสร็จแล้วเหรอ
เออ